โอ้ช่วงนี้5ดาวแสงมืดออกเยอะกันเต็มไปหมดเลยทำไงดีนะ ไปห้อง136ดีกว่า ไปรับของ ตามที่วางเอาไว้ ลุย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ก็ใช่แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือผมได้เจ้าตัว 5 ดาวแสงมืดตรงไหนหรือว่าน้องเวโรนิก้านั่นเองนะครับก็อย่าไปคิดไปจริงเป็นจังนะเรื่องโปรแกรม hack เรื่องอะไรอันนี้ก็แบบว่าผมก็เขียนขึ้นมาเป็นแค่โปรแกรมโง่ๆของปลอมนะครับไม่มีอยู่จริงนะครับ Actually the hack program that you see is just only the fake one is not the real one. I just only like making it as a standard output with some of the easy basic program, so don't think that is real. ก็อยากจะบอกเพื่อนว่าทุกๆอันเนี่ยนะครับก็ดีใจมากๆนะหลังจากที่ได้น้องเวโรนิก้ามา <laughs> ก็แบบว่าก็ลองเปิดดูเล่นๆสุ่มๆแล้วปรากฏว่าเฮ้ยก็อัดหน้าจอไว้พอดีแล้วมันก็ออกมาได้เป็นน้องเวโรนิก้าพอดีนะครับแล้วก็ถือว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่โชคดีมากๆเราไม่คิดว่าจะได้มาด้วยนะครับดีใจมากๆเลยนะยิ้มไม่หุบเลยนะฮะก็นี่ครับผมก็สำหรับน้องเวโรนิก้านะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ หลายๆหลายๆคนต้องการด้วยความที่มันเป็นตัวที่มันสามารถที่จะแบบเปิดมาลบ buff ได้เพิ่ม cooldown skill ได้ด้วยนะครับทำ damage ได้อย่างรุนแรงอะไรอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวผมต้องไปฝึกใช้น้องแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนะครับก็ นอกจากนี้นะก็คือตามธรรมเนียมในกิลด์ผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครได้ 5 ดาวแสงมืดนะอันนี้ผมก็ทำตามธรรมเนียมไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นการแจก guild pack ให้กับกิลด์นะครับเนี่ยก็เราก็จะมีตัว guild summon เนี่ยฮะก็ให้ทางกิลด์ไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็เปิดได้เกลือหมดเลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะดีใจมากๆเลยนะครับสำหรับ5ดาวแสงมืดตัวใหม่นะฮะหรือว่าน้องเวโรนิก้านะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะปีนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะฮะก็สำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย